เหตุการณ์ถนนสามเสนทรุดตัวที่หน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อและประชาชนทำให้รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ต้องออกมาแก้ไขความคิดเห็นและปรับปรุงความคืบหน้าวันที่ 17 ตุลาคม 2568 ผู้รับจ้างงานโยธาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ดำเนินการปรับปรุงคุณภาพดินเพื่อเสริมเสถียรภาพของดินภายในบริเวณหลุมยุบโดยถมทรายไปแล้วกว่า 8,200 ลูกบาศก์เมตรในช่วงวันที่ 14-17 ตุลาคม 2568 การดำเนินการนี้ทำให้ระดับพื้นผิวบริเวณเกิดเหตุต่ำกว่าระดับผิวจราจรเดิมประมาณ 85 เซนติเมตรทำให้โครงการต้องเตรียมพร้อมสู่ขั้นตอนถักถมหินคลุกหนาประมาณ 50 เซนติเมตรเพื่อปรับระดับพื้นที่ด้วยความปลอดภัยและเตรียมที่จะเปิดช่องทางเข้าออกให้โรงพยาบาลต่อไปรฟม.ได้กวดขันมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเฝ้าระวังและติดตามสภาพของอาคารสำคัญในบริเวณใกล้เคียงตัวอย่างเช่นอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนและอาคารแฟลตตำรวจซึ่งไม่มีการเคลื่อนตัวทางวิศวกรรมที่มีนัยสำคัญทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตในพื้นที่นี้ แต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินการของรฟม.ไม่ได้เพียงแค่ปรับปรุงความปลอดภัยและเสริมเสถียรภาพของพื้นที่เท่านั้นแต่ยังมุ่งมั่นที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วและมีความปลอดภัยต่อประชาชนและผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งคืนสภาพให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าการดำเนินการของรฟม.จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่มีความสำคัญและมีผลต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นี้ทั้งนี้การดำเนินการนี้ยังเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบและความสำคัญของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรฟม.ในความรวดเร็วและความปลอดภัยในการแก้ไขปัญหามีความคิดเห็นอย่างไรกับการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราได้เห็นความสำคัญของการรับผิดชอบและความรับผิดชอบขององค์กรในการดูแลความปลอดภัยของประชาชนและเป็นสิ่งที่ควรร่วมมือกันเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับทุกคน